พลพรรคนักปรุง
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพล ตัณฑเสถียรครับและนี่คือพลพรรคนักปรุงครับเรายังคงอยู่กันในเรื่องราวของอาหารชาตินิยมครับ และอาหารชาตินิยมก็เป็นอาหารชาติใดไม่ได้นอกจากอาหารไทยนี่แหละครับวันนี้ผมจะมาทำอาหารไทยต่อนะครับเมนูของผมจะเป็นอะไรไปพักสักครู่ครับ เอาละครับเมนูชาตินิยมของพลในวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาทำข้าวมันส้มตำครับและเพื่อเพิ่มความพิเศษนะฮะพลทำข้าวมันเป็นรสใบเตยด้วยครับและข้าวมันส้มตำของผมนะครับเราจะทานกับเห็ดฝอยครับหลายๆคนเขาทานกับเนื้อฝอยหมูฝอยใช่ไหมฮะแต่เรามาทำเป็นเห็ดฝอยดีกว่าจะได้เป็นแบบคนที่ทาน ไม่อยากทานเนื้อสัตว์ก็ทานได้ด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มในส่วนของข้าวมันก่อนละกันเพราะว่าข้าวมันเขาต้องใช้เวลานิดหนึ่งนะครับผมใช้ข้าวสารทั้งหมด1ถ้วยครึ่งนะครับก่อนอื่นเราก็ต้องเอาข้าวสารเนี่ยไปซาวให้สะอาดซะก่อนนะครับ เรียบร้อยนะครับเมื่อกี้บอกไว้ว่าเราจะหุงกับน้ำใบเตยใช่ไหมฮะปกติเวลาทำข้าวมันเราก็จะหุงกับกะทินะครับวันนี้เราใช้กะทิทั้งหมด3ถ้วยนะครับแต่พอทำให้เป็น รสใบเตยกลิ่นใบเตยนะฮะผมก็ใช้ใบเตยเรามาซอยเป็นชิ้นเล็กๆนิดหนึ่งนะครับแล้วเราก็ใส่เข้าเครื่องปั่นนะครับ อันนี้เป็นหางกะทินะครับ3ถ้วยใส่ใบเตยลงไปนะครับ3ใบ แล้วล่ะครับเรากรองนิดนึงก็ได้นะครับ เราก็จะได้กะทินะฮะที่มีรสชาติของใบเตยด้วยนะครับทีนี้ส่วนที่เหลือนะครับเราก็ต้องใช้หม้อดีๆ1ใบนะครับในการที่หุงข้าวนะครับซึ่งหม้อที่ผมใช้นะครับเป็นหม้อสแตนเลสที่เสริมโครงสร้างพิเศษถึง5ชั้นเพิ่มความแข็งแรงแล้วก็สามารถใช้ได้กับเตาทุกประเภทนะครับกระจายความร้อนได้ดีทำให้อาหารที่ผมใส่ลงไปเนี่ยสุกทั่วถึงนะครับเอาละครับเราก็ใส่ข้าวลงไปก่อนนะครับ หลังจากนั้นเราก็ปรุงรสนิดหนึ่งนะครับก็ใช้เกลือนะครับ2ช้อนชาครับและก็ใช้น้ำตาลนะครับซึ่งผมใช้น้ำตาลทรายเกล็ดเล็กนะครับทำให้ละลายได้ง่ายนะครับผมใช้ทั้งหมด2ช้อนโต๊ะครับ แล้วครับที่เหลือก็คือใส่เจ้ากะทิของเราลงไปนะครับ อาจจะคนนิดนึงนะครับให้น้ำตาลกระจายทั่วๆนะฮะและเกลือกระจายทั่วๆแล้วก็นำไปหุงครับ เวลาที่หุงนี่เราใช้ไฟเบาๆนะครับระหว่างที่พลหุงข้าวนะครับเดี๋ยวเรามาทำเห็ดฝอยกันดีกว่านะครับสำหรับเห็ดฝอยนะครับผมใช้เห็ดนางฟ้านะครับที่สีขาวๆแล้วเรามาฉีกให้เป็นฝอยๆนะฮะใช้มือฉีกนะครับท่านผู้ชมอย่าไปใช้มีดหั่นนะครับตรงนี้อาจจะใช้เวลานิดหนึ่งแต่คุ้มค่าความอร่อยครับและเดี๋ยวเราจะทำให้เห็ดเนี่ยสุกนิดนึงโดยการใช้น้ำร้อนสะดุ้งนะครับวิธีการก็คือว่าเราต้มน้ำร้อนให้เดือดเลยนะครับและเนี่ยเราใส่เห็ดของเราไว้ในตะแกรงอย่างนี้นะครับเราจะเอาน้ำร้อนผ่านโดยการที่ว่าตักน้ำร้อนหยอดลงไปอย่างนี้ครับ เนื่องจากว่าเห็ดเขาสุกง่ายนะครับถ้าเกิดเราใส่ไปทีเดียวเนี่ย มันจะเละสุกเกินไปเราใช้วิธีนี้นะครับตักน้ำร้อนผ่านไปเรื่อยๆ ขั้นตอนต่อมาก็คือว่าเราบีบน้ำออกจากเห็ดนะครับให้เห็ดแห้งลง เอาละครับก็บีบน้ำออกเท่าที่บีบได้นะครับแล้วเราก็จะมาผัดเห็ดครับท่านผู้ชมฮะก็ใช้กระทะสเตนเลสนะครับลักษณะนี้ครับ ไฟไม่ต้องแรงมากไฟอ่อนๆนะครับ ตะไคร้ซอยนะครับเราใช้ตะไคร้ซอยทั้งหมดครึ่งถ้วยนะครับแล้วก็หอมแดงซอยอย่างละครึ่งถ้วยนะครับใช้กะทินะครับกะทิทั้งหมดเนี่ย3/4ถ้วยนะครับเป็นหัวกะทิหมดเลยเราค่อยๆหยอดกะทิลงไปทีละนิด ใช้ไฟอ่อนๆไปเรื่อยๆนะครับผัดให้ตะไคร้กับหอมแดงเนี่ยนิ่มนะครับแต่เราต้องระวังนะฮะว่าต้องไม่ให้ไหม้นะครับใช้ไฟอ่อนๆไปเรื่อยๆระหว่างนี้นะครับท่านผู้ชมข้าวก็ประมาณสัก10 นาที 15 นาทีได้แล้วนะฮะเราใช้เวลาหุงประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับสัก15 นาทีเดี๋ยวเราก็อาจจะพลิกหน้าข้าวเล็กน้อยนะครับช่วยเขาหน่อย เราลองมาดูสิครับ แล้วครับน้ำกะทิก็หายไปเยอะแล้วนะครับเราก็เอาข้าวด้านล่างขึ้นด้านบนนะครับเพื่อให้ความร้อนทั่วถึงกันนะฮะหลังจากนั้นก็หุงต่ออีกสักประมาณ10 นาทีนะครับความร้อนเบาๆไปเรื่อยๆเช่นเดิมนะครับหอมแดงที่ผัดกับตะไคร้นะครับเราก็ คนไปเรื่อยๆนะครับอันนี้จะใช้เวลาค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่าเราต้องใช้ไฟเบาตกแล้วก็ประมาณ20 นาทีนะครับพอกะทิเริ่มแห้งนะครับเราก็หยอดเพิ่มได้นะครับ ถ้าเกิดเขาเริ่มนิ่มขึ้นแล้วเดี๋ยวเราใส่เห็ดที่เราบีบน้ำใส่ลงไปได้เลยครับ ยีด้วยนะครับ เป็นเหมือนการค่อยๆคั่วไปเรื่อยๆนะฮะ ให้น้ำในเห็ดค่อยๆออกไปด้วยแล้วเราก็ให้กะทิเข้าไปอยู่ในเห็ดแทน แล้วนะครับเห็นไหมฮะท่านผู้ชมเห็ดก็จะค่อยๆแห้งขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วเราก็หยอดกะทิตามนะครับ ต้องค่อยๆหยอดนะฮะพอแห้งก็หยอดทีแห้งก็หยอดทีนะครับ แห้งแล้วนะครับท่านผู้ชมพอแห้งปุ๊บ ก็หยอดเพิ่มครับ แล้วก็ปรุงรสนะครับปรุงรสด้วยน้ำปลา1ช้อนโต๊ะนะครับพริกไทยขาวนะครับครึ่งช้อนชาครับคนให้รสกระจายทั่วกันนะฮะ ไฟอ่อนๆไปเรื่อยๆใช้เวลาประมาณ25นาทีได้นะครับ เอาละครับผัดพอแห้งๆอย่างนี้นะครับได้แล้วครับแล้วพลก็ปิดไฟใช้เวลานานพอสมควรเลยนะครับท่านผู้ชมก็ประมาณ25นาทีได้เหมือนกัน โอเคครับแล้วเราก็พักให้เขาเย็นตัวลงนะฮะ ก็ได้เห็ดฝอยที่หอมทั้งกลิ่นตะไคร้นะครับหอมแดงแล้วก็กะทินะครับส่วนข้าวของผมอันนี้หุงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูหน้าตาข้าวกันฮะ ข้าวมันของเรา เรียบร้อยสีเขียวหอมกลิ่นใบเตยนะครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะครับแล้วเดี๋ยวในช่วงหน้าเรากลับมาทำตัวพระเอกของเขากันนะครับกับส้มตำไทยครับ เอาละครับเห็ดฝอยของเราก็เสร็จไปเรียบร้อยแล้วข้าวมันของเราก็เสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็หอมกลิ่นใบเตยมากๆเลยครับตอนนี้เรามาทำพระเอกของเราตัวส้มตำนะครับส้มตำเขามีหลายสูตรเลยครับแต่เด็กสยามแบบเรานะครับเราต้องทำส้มตำแบบภาคกลางนะครับหรือส้มตำไทยนั่นเองส่วนประกอบแรกเนี่ยนะฮะเดี๋ยวผมจะต้องทำพริกแกงก่อนนะครับซึ่งในส่วนของ ตัวน้ำซอสนะครับที่เราจะมาทำส้มตำส่วนแรกก็จะต้องมีเป็นพริกบางช้างนะครับเม็ดใหญ่เรามาเอาเม็ดข้างในออกแล้วก็ไปแช่น้ำจนนุ่มนะครับเราใช้ประมาณ3เม็ดนะครับมี พริกไทยแต่ต้องเป็นพริกไทยขาวนะครับ20 เม็ดแล้วก็กระเทียมนะครับประมาณ4ช้อนชาหรือประมาณ1ช้อนโต๊ะกับอีก1ช้อนชาก็เท่ากับ4ช้อนชานั่นเองนะครับเราเอาของทั้ง3อย่างนี้นะครับไปโขลกในครกหินนะครับจนออกมาได้เป็นครีมอย่างนี้เลยนะครับเดี๋ยวจะต้องมาโขลกส้มตำด้วยนะครับแต่โขลกส้มตำตอนหลังเนี่ยเราจะใช้ครกอีกประเภทหนึ่งไม่ได้ครกหินแล้วนะครับแต่ส่วนอีกส่วนหนึ่งที่เราเอามาทำน้ำส้มตำ นอกจากตัวที่เป็นเครื่องแกงแล้วนะครับเรายังมีส่วนที่เป็นเหมือนน้ำซอสด้วยนะครับส่วนประกอบก็จะมีน้ำตาลปี๊บ9ช้อนโต๊ะนะครับมีน้ำมะขามเปียก3ช้อนโต๊ะนะครับมีน้ำปลา7ช้อนโต๊ะนะครับ จุดไฟเลยครับ ละลายเข้าให้เข้ากันดีนะครับแล้วก็เคี่ยวสักประมาณ 3-5 นาทีให้เหนียวนิดหนึ่งนะครับ สำหรับส้มตำภาคกลางนะครับมะละกอที่เวลาเราสับเราต้องสับให้เป็นเส้นเล็กๆแบบนี้เลยนะครับคุณผู้ชมต้องใช้ความอดทนนิดหนึ่งนะครับค่อยๆค่อยๆสับและหั่นบางๆนะครับเคี่ยวให้น้ำตาลละลายดีนะครับแล้วก็เหนียวขึ้นด้วยเอาละครับท่านผู้ชมครับก็ประมาณ5นาทีนะครับพอข้นขึ้นอย่างนี้แล้วเราปิดไฟได้แล้วครับหลังจากนั้นนะครับเราก็ใส่ตัวเครื่องพริกแกงที่เราโขลกไว้ลงไปนะครับ ผสมให้เข้ากันครับ แล้วเครื่องปรุงสุดท้ายของเรานะครับก็ใส่น้ำมะนาวครับตอนนี้ไฟปิดแล้วนะครับอย่าลืมนะครับ คนให้เข้ากันครับ เรียบร้อยแล้วนะครับน้ำส้มตำของผมนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาตำส้มตำกันนะครับเอาละครับเราก็มีมะละกอนะฮะเราก็ใส่ลงไปก่อน ก่อนอื่นนะครับเราต้องโขลกให้มันช้ำนิดหนึ่งก่อนนะครับเพื่อที่ว่าเวลาเราใส่น้ำซอสลงไปซอสจะได้ซึมเข้าไปในมะละกอได้นะครับ แล้วล่ะครับแล้วเราก็ใส่น้ำซอสลงไปนะครับอย่าลืมนะฮะน้ำซอสก็ต้องอย่าร้อนนะครับ ใส่ลงไปทีละนิดนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็โขลกนะฮะ ที่เหลือนะฮะเราก็จะใส่กุ้งแห้งป่นนะครับกุ้งแห้งป่นก็จะไปดูดน้ำส้มตำอีกนะครับ แล้วล่ะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็มะนาวนะฮะมะนาวนี่เราหั่นตรงส่วนที่เป็นผิวแล้วก็มีเนื้อมะนาวด้วยเราโรยมะนาวลงไปนิดหนึ่งคลุกๆครับ พอเข้ากันนะฮะ แล้วก็ตักใส่จานครับ แต่งหน้านิดนึงนะครับเราก็มีใบชะพูนิดๆนะครับเพิ่มสีเขียวลงไปนะฮะแล้วก็โรยด้วยกุ้งแห้งป่นอีกครั้งนะครับ มะนาวครับ เห็ดที่เราทำไว้นะครับเราก็ต้องเอามาเสิร์ฟด้วย แล้วก็ข้าวของเรา หอมแล้วก็สีสวยนะครับท่านผู้ชม เรียบร้อยแล้วนะครับข้าวมันส้มตำกับเห็ดฝอยเมนูชาตินิยมของผมที่เอามาฝากนะครับ สำหรับสูตรแวะเข้าไปได้ที่ www.polfoodmafia.com ครับสัปดาห์หน้าผมกลับมาพร้อมกับขนมเล็กๆนะครับที่ทานได้ดีกับน้ำชาเลยในคอนเซปต์ของเค้กน้ำชาเค้กน้ำชาผมจะมีอะไรบ้างกลับมาพบกันในวันพุธและพฤหัสบดีหน้าครับวันนี้สวัสดีครับ